เฮือนป้อหลวงใจ บ้านสบเปิงครับ
506
ครับผม สร้างเมื่อปี 2506 ครับ
มีใคร
ครับผม บ่มีไหนแล้วครับ ถือว่าเก่าแก่แล้วก็ทรงสภาพเดิม
มีแหน่นดีขนาดแกล้งก็แหน่นเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นของหมู่ 1 นะครับ เป็นบ้านแม่คำ
เปิ้นมาขอซื้อขนาดบ้านนอก
<laughs> ครับ จะปาชมในบ้านครับ แล้วก็วันนี้ก็มีแขกมา
ครับ
อย่างตี้บอกครับบ้านหลังนี้ก็
อ๋อ วันนี้ซึ่งเป็นวันที่
มีหลายคนชอบเข้ามาถามในเรื่องของการที่แบบว่า
ตะวันของท่านอยู่ผมไปวัด
อยากจะซื้อ อยากจะ
อ๋อครับ
เข้ามาอย่างเจ้าของนะครับ ทั้งทายาทแล้วก็ป้อเปิ้นอยู่เนี่ยครับ เปิ้นอยู่กั๋นอย่างมีความสุขครับ ยืนยันครับ บ่ขายครับ แล้วก็เนี่ย เฮาปาชมกั๋นอย่างในความสุข แล้วก็ร่วม เปิ้นฮ้องว่าความอภิรมย์รื่นรมย์ในก๋าน ยังมีก๋านคนฮักเฮือนไม้แล้วก็อยู่กั๋นครับ ในชุมชนบ้านแม่คำสบเปิงครับ อันนี้ปาชมครับ นะครับ อย่างตี้ผมบอกโดยตลอดมาครับว่า ในชุมชนนี่ความเป๋นฮีตของคนยองนะ เฮาเปิ้นจะมีในช่วงระหว่างห้องนอนสองห้องเนี่ย เป๋นช่วงตี้กว้างครับ ก็ลูกหลานหลายเนาะ ลูกหลานหลาย
สมัยแม่อยู่ครับ
นะครับ กลุ่มนี้เปิ้นก็เข้ามาดู
ได้อย่างแล้ว
ในความผูกพัน
ส่งไปก่อน
เนี่ยนะ จะปาหื้อดูครับว่า โอ้โห งานช่างสุดยอดแล้วก็แน่นมากเลยครับ
อ๋อครับ
ครับผม วันนี้ก็ได้พูดคุยครับ ความสำคัญครับ เอามีรูปโบราณให้ดูครับ
อ๋อ
จื้อสุทธิพล คำเงินเนาะ
สุทธิพงษ์ คำเงินครับ
อ๋อ เป๋นลูกชาย
เป๋นลูกชายคนเล็กครับ
ลูกชายคนเล็ก แล้วก็ต๋อนนี้อยู่ดูแลป้อนะครับ
ครับ
อยู่ดูแลป้อ ครับผม ก็เอากั๋นตรงๆ เนาะ เฮือนเฮางามแล้วก็ติดถนนเนาะ
ครับ
แล้วเป๋นเฮือนโบราณเนาะ ถ้ามีคนมาถามซื้อหมั่นขนาดนี้
มีคนมาผ่อมาถ่ายรูปมาอย่างอยู่ครับ นักอยู่ครับ
อ๋อ ครับผม แล้วส่วนใหญ่คำตอบจากผมเป๋นว่าใดครับ
จะได้ครับ
ตี้เปิ้นมาถามซื้อเนี่ย ขายก่อ
บ่ขายครับ เดี๋ยววันหน้ายังเนี่ยก็ครับ บูรณะใหม่ให้ก็ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ทาสี ทาอย่างเปลี่ยนหลังคาอย่างมันดูดีดูงามหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ภูมิใจ๋ก่อบ้านหลังนี้
ครับ มันหันมีไหนแล้วนี่ครับ ผมมาครับ บ้านหลังนี้อัน เฮียนมา ก็ประมาณ อายุประมาณ เฮียนจบมาผมก็ได้ไปเยียะก๋านเนาะ แถวชลบุรีระยองครับเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอดีแม่บ่สบาย
ครับ
แล้วก็เลยมาดูแลแม่กำ แล้วก็ตอนแรกก็ว่าจะไป แล้วก็เรียนพอป้อไอ้ครับ แล้วก็เลยบ่ไปแล้ว
โอ้ เข้าใจ๋ ครับ เข้าใจ๋
ก็เลยมาเยียะก๋านตะหมู่บ้านเฮาเหียกะครับ ครับ ก็เลยอยู่ด้วยกั๋นไปเนี่ยครับ
แต่ผมตันได้อยู่ อุ๊ยได้เลี้ยงผมอยู่ก่อ จ๋ำอุ๊ยได้ก่อ
บัดตันได้อายุ 10 ป๋ายเนี่ยครับ
อ๋อ
ตันได้หันเปิ้นแล้วก็ แล้วก็ผมก็ไปเยียะก๋านตังใต้อะเนาะครับ แล้วก็ปิ๊กมาแกก็เสียแล้วครับ
ผมฮู้กะว่าบ้านผมแล้วก็โดยรูปทรงโดยอย่างนะ มันอู้ต๋ามซื่อเนาะ เงินสักหมอกบ่าเดี่ยวสักหมอก 5 ล้าน 10 ล้าน แป๋งขนาดนี้บ่ได้นะ
บ่ได้ครับ
บ่ได้อะนะ
ถ้าเฮาเตะออกไปแล้วไปแป๋งใหม่มันก็บ่สวย
บ่สวยบ่อย่างนี้นะ
ครับ
มันมีกระบวนการ คือเฮาอู้ได้เลย
เพราะว่า
เฮาอู้ในแบบนึ่ง อย่างแบบรถโบราณหรือว่าอย่างเครื่องโบราณนะ ถ้าไปเหมือนรถยนต์อะ ไปวางเครื่องใหม่นี่ ก้านี่ผิดกับแบบเดิมๆ เลยนะ
ครับ
อันนี้เฮือนหลังนี้น่าจะเป๋นหลังนึ่งตี้แบบว่าอย่างป้อเปิ้นพยายามสื่อสารเมื่อกี้นะว่า เปิ้นอนุรักษ์แบบเดิมอย่างตี้สุดของเปิ้นเลยนะ แล้วก็อ้ายคิดว่าในก๋านโครงสร้างอย่างตี้นี่นะ ผมหันก็มั่นคงขนาดเนาะ
ครับ
อ๋อ
เสา พอเสาอะครับ เสาปูนหมดครับ
เออ เออ
แป๋งคนเดียวเลย คนเดียวเนาะ
ครับ ไม้ยังมีไม้เก่าไม้อยู่ครับ
อ๋อ
เหลือคนเดียวหมด แป๋งคนเดียวหมด
ใช่ แล้วป้อมันมีความสุขเนาะ
ครับ
เปิ้นอยู่อย่างอี้มาวันนี้นี่
ครับ
ขอบคุณนะตี้มาเปิดหื้อชมมาเนี่ย ก็มันเป๋นข้อสำคัญเนาะ ในเรื่องของ นี่อย่างมันต้องมีอยู่ เพราะว่ามันต้องมีแหมแล้วไง
ครับ
และตี้สำคัญมันเป๋นของตี้บรรพบุรุษเฮาสร้างมาเนาะ มันมีความหมาย มันมีอย่างนักมาในชุมชนหลายๆ หลังของชุมชนเฮือนโบราณ เปิ้นฮ้องแม่คำสบเปิงดีกว่าเนาะ รวมอีกไปเลยอะ
ครับ
เหลือมานัก แต่ว่าคนตี้เหลืออย่างส่วน อย่างหลังตี้ไปมาเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป๋นหลังตี้แบบว่าคนรุ่นใหม่แป๋ง เปิ้นแป๋งใหม่แหมหลังเลย และหลังเดิมเนี่ยเปิ้นเอาไว้สภาพเดิมมาไว้ เอาไปใจ๊ในลักษณะอย่างอื่นอย่างได้นักครับ พื้นที่มีนัก แล้วก็อันนี้มันนัก อันนี้หลังใหญ่มาก น่าจะหลังใหญ่ที่สุดที่สัมภาษณ์มานะ
อ๋อ ครับ
เสาน่าจะ 30 กว่า
30 กว่าต้นนะครับ
30 กว่าต้นนะฮะ แล้วก็
แล้วก่อนเสานี่แต่ก่อนเปิ้นจะเป๋นเสาสำเร็จ เปิ้นเอาหินเอาปูนเนี่ยมาก่อยก่อบล็อกเอาคนเดียวอะครับ
มันก็
ครับ พอตังในมันเป๋นหิน เป๋นจะหินน้อยๆ เป๋นหินใหญ่ๆ หินเป๋นกรวดเป๋นเม็ดใหญ่ๆ ครับ แล้วก็เป๋นก่อขึ้นมา
ผมฮู้ก็ว่าสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นไปลากไม้เอง แล้วไปลากไม้เองนะ มันต้องใจ๊ความพยายามขนาดกว่าจะฮิบไม้ได้ขนาดนี้นะ
ครับ
และใหญ่ขนาดนี้ มันต้อง โอ้
ก่อนเปิ้นว่ามีแหวจ๊าง แหวควาย งัวพวกนั้นครับ ลากมาแล้วก็เปิ้นเลื่อยคนเดียวไว้ครับ
ก็อันนี้มันเนี่ย มันยาวสุดดำสุดดำ มัน 14 ศอกขึ้น นี่ก็ดูลากมานี่ มัน โอ้โห มันใจ๊เวลาอย่างมา มันเป๋นเรื่องตี้สำคัญมากครับ
ครับ
เอาละ
ก็ไปเขย่าเอาเองเนาะ
เออ เออ เอาละ ในท้ายสุดอะ ถือว่าเป๋นคนรุ่นใหม่เลยเนี่ย อ่ะ ฝากบอกกับเพื่อนๆ ในกลุ่มเฮือนโบราณตี้เขาเหมือนผมนั่นแหละ เป๋นทายาทเฮือนโบราณตี้มีของเนี่ย อ่ะ ถือว่าสื่อสารทั่วประเทศ
ก็ฝากเถิงนะครับ ใผตี้มีบ้านเก่าบ้านหยังตี้มันมีคุณค่าก็ขอหื้อเก็บสะสมรวมไว้ ฮักษาไว้ครับ เผื่อวันหน้าเฮามันบ่มีแล้วอะครับ เฮาก็ควรเก็บไว้หื้อคนรุ่นหลังได้ฮู้ได้หันพ่อง เพื่อว่าเปิ้นจะได้ฮู้ว่าสมัยแต่ก่อนเป๋นจาใด กับสมัยนี้เป๋นจาใดอะครับ ก็ฝากไว้ครับ